สามารถเฮ็ดดีได้
อือฮึ
เฮาบ่ได้เฮ็ดการดีที่เฮาอยากเฮ็ด
อืม
แต่เฮาซ้ำไปเฮ็ดการชั่วที่เฮาบ่อยากเฮ็ด
อือฮึอ่านต่อไป
ถ้าเฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาบ่อยากเฮ็ด ก็บ่แม่นตัวเฮาเองเป็นผู้เฮ็ด
บ่แม่นตัวเฮาเองเป็นผู้เฮ็ดมันไผเฮ็ดโต โตบาป นี่
แต่
ยติเฮาเองเฮาเป็นคนดีเฮาเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าสร้างเฮานี่ตามพระสัญญา
แต่ แต่แม่นบาปที่เฮ็ดในตัวเฮาเป็นผู้เฮ็ด
แม่นบ่คนนั้นบ่ถือบ่ ในโตในโตเฮามีโตบาปตัวนึงทุกๆคนมี ตราบใดที่เฮามาเชื่อพระเจ้ากะยาโตบาปนี้ยังบ่สลายไป จนมื้อหนึ่งเฮาได้ค้นพบความจริงว่าเฮาตายทั้งไม้กางเขนกับพระเยซูแล้วสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่โรมบทที่หกข้อสามกับข้อหกบอกว่าท่านตายแล้ว ท่านตายกับพระเยซูแล้วด้วยเทิงไม้กางเขนคันเฮาเชื่อซุมื้อให้เฮาจำไว้ซุมื้อแล้วเฮาอยู่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจนี่นะทุกมื้อบอกว่าตัวเองนี่ตายแล้วตายแล้วตัวเก่านี่อุไดเอ้ยอุไดผู้เก่านี่ตายแล้วเด้อ ตัวที่ให้เก่งตัวที่เครียดตัวที่ กิเลสตัณหาหายลูกหายเมียนี่ตายแล้วเด้อ คันเฮาบอกตัวเองซุมื้อนะสิมีอย่างนึงเกิดขึ้น เฮาสิได้รู้สึกว่ามีโตใหม่โตนึง อยู่ในเฮานี่เป็นคนใหม่เกิดขึ้นมา แต่ปัจจุบันนี้นะเฮายังเป็นผู้เก่าอยู่ แล้วคนจะอธิบายต่อไปโอเคเฮาเข้าใจแล้วเนาะว่าเฮาตายแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งอันนี้ผมว่าเราเลยยังบอกว่าเราหลายบอลเหลือเกิน มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถไปกลางคืนเนาะ กลางคืน อ่าเลิกการมา เลิกการ ขี่รถไปผู้ดีไปอุบัติเหตุรถปิ้นตกลงผา ปิ้นตกลงผาแบบนี้เมื่อตกลงแล้วก็เดมือออกมา เลือดเต็มมือเต็มโตเต็มหน้าเดมือค่อยๆค่อยๆคานออกมาออกมาจากรถนะ รถนี่มุนหมดเลย แล้วคอยคานออกมาปีนขึ้นหน้าผาด้นเติบปีนขึ้นโตแล้วนี่มีแต่เต็มเลือดเบิด เลือดเต็มเบิด <laughs> วันนี้ขึ้นมาฮอดหนทางแล้วโบกมือเอาก็บ่มีผู้ใดจอด บ่มีผู้ใดจอดครับเราเราก็พยายามประคองตัวเองย่างทั้งโบกมือพร้อมทั้งย่างมาจนฮอดบ้านในที่สุดจนฮอดบ้านเมื่อฮอดบ้านแล้วแม่กำลังเฮ็ดกินอยู่ในครัว เข้าไปบอกว่าแม่แม่เฮาเจ็บแม่เบิ่งเฮาแน่โทรโทรตำรวจเอ่อโทรอันนะห้องหมอมาเอาเฮาแน่ อันนี้เกิดอยู่แถวแถวบ้านเฮาแถวเมืองลาวเมืองไทย โทรห้องหมอแน่เฮาเฮาเจ็บหลาย เออ แม่ก็บ่ฟัง แม่ก็เฮ็ดกินเสยอยู่บ่สน บ่สนแล้วลูกนี่คือว่าแม่เครียดบ่คือว่าแม่บ่บ่สนใจย่างเข้าไปในห้องไปหาเมียเคาะก๊อกก๊อกก๊อก อันบอกบอกเมียว่าอันน่ะมีพาข่อยไปหาหมอแดโทรศัพท์เอาห้องหมอเอารถห้องหมอมาเอาแดเมียก็บ่สน เมียก็บ่เปิดประตูให้ บัดนี้ วุฒนึงได้ยินเสียงโทรศัพท์มา เสียงโทรศัพท์มาแล้วแม่หับโทรศัพท์ แล้วแม่วางลงโทรศัพท์นะแล้วแม่ให้ ให้แล้วโอ้ยลูกชายกูตายแล้ว เพิ่นผู้เพิ่นยืนฟังอยู่นะอ้าว ตายแล้วอ่ะ แล้วก็เลยมาคิดได้โอ้ อันนี้มีแต่วิญญาณ
เราไป คืออยู่บ่แม่น
ผู้ตายอยู่อยู่รถพุ่นอยู่รถปีนปีนอยู่ผาพุ่น เชื่อบ่คริสเตียนเฮาซุมื้อนี้เป็นคือกับผู้ชายคนนี้ เพิ่นบ่ฮู้ว่าตัวว่าเพิ่นตายแล้ว ตายแล้วเด้ ตายเบิดแล้ว
แต่สมพอไปหาผู้ใดเขาก็บ่สนใจเนาะ <laughs> เพิ่นย่างไกล
บ่อันนั้นบ่แม่นบ่บ่เกี่ยวกัน <laughs> อันนั้นเขาบ่มักเขา <laughs> มันคนละเรื่อง เข้าใจความหมายเนาะพัน จะตายแล้ว อุดัยตายแล้วเด้ พระเยซูตาย สองพัน ปีก่อนนั้นจะตายแล้วจะตายกับพระเยซูตายอยู่ในพระเยซู ไพศาลจันสมรเดือนเต ออนตาทุกคนตายแล้ว
เพิ่นเอ่อเพิ่น
เอาตายแล้ว
เพิ่นเอาเฮาเข้าไปในส่วนส่วนที่การตายของเพิ่น
อือฮึ
เพื่อว่าบ่อยากให้บาปมันซอกหาเฮาเห็น
โอเคบัดนี้คนนี้สิบอกสิบอกอันนึงอ่าให้พันอ่านต่อโรมบทที่หกอ่านต่อ เฮาฮู้แล้วว่าโตอ่าโตเก่าของเฮาได้ตายแล้วเนาะโตเก่าคือตัวใดโตเดือนโตสังโต savath โตอุดัยโตพันนี่โตเก่าเฮาตายแล้วเนาะ เป็นหยังจึงต้องตายมาเบิ่งดูผลดีมีผลดีหยังเกิดขึ้นถ้าเฮาตาย โตบาปนี่มันสิเฮ็ดอะไร มันสิซอกหาเฮาได้บ่
ອ່ານຂໍ້ໃດກໍ
อ่านข้อข้อหก
ພວກເຮົາຮູ້ວ່າ ເພດຂອງຄົນເກົ່າຂອງພวกເຮົານັ້ນ ໄດ້ຖືກຕຶງໄວ້ກັບພະອົງແລ້ວ
อืม อืม
ເພື່ອ <clears throat> ເພື່ອວ່າອຳນາດຂອງສັນດານບາບຈະໄດ້ຖືກທຳລາຍເສຍ
จะได้ถูกทำลายเสียโอเคหยุดกันเท่านั้นเนาะโอเคขอบใจ สันดานของของบาปเนาะอันนั้นภาษาลาวแปลเนาะ แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sin แล้วบัดนี้พระคำคำที่แปลถึงๆนั่นคือโตบาป โตบาปมันจะบ่มีอำนาจเหนือเฮาอีกมันซอกหาเฮาบัดนี้นะมันซอกหาเอ้าเดือนผู้เก่าไปอิสระสมมุตินี้มนุษย์ทุกคนอยู่ในฝ่ายเนื้อ ฝ่ายเนื้อหนังเป็นลูกของอา ลูกของอาดามตราบใดที่เฮายังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังและตราบใดที่เฮายังเป็นเดือนผู้เก่าสังคนเก่าออนตาคนเก่าโตบาปนี้จะมีอำนาจควบเหนือเฮาได้แต่ถ้าหากว่าเฮาเชื่อว่าเฮาตาย เป็นอย่างเฮาจึงเชื่อว่าเฮาตายเพราะเฮาตายแท้ สองพัน ปีก่อนพระเยซูตายพระเยซูเอาเฮาเข้าไปตายกับพระองค์ บ่แล้วเฮาต้องเชื่อคันเฮาบ่เชื่อแสดงว่าเฮากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความขี้ตัว ความจริงของเฮานะเฮาตายอยู่ทั้งไม้กางเขน สองพัน ปีก่อนแต่ปัจจุบันนี้คันเฮาบ่เชื่อเฮาบอกว่าบ่เชื่อดอกข้อยบ่เชื่อแสดงว่าเฮานี่เป็นคนขี้ตัว เฮานี่กำลังอยู่ในความจริงของเฮาเองแต่ความจริงของพระเจ้ามันเฮาจบชีวิตแล้วอยู่ไม้กางเขน พระคัมภีร์บอกเห็นบ่สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสี่พันอ่านเห็นเนาะ แต่วันนี้โรมบทที่หกข้อสามข้อหกเขาก็อ่านเห็นเนาะ เป็นหยังพระเยซูจึงต้องให้เฮาตายกับพระองค์เพราะว่าเพื่อตัวบาปนี้ที่ซอกหาเฮาบ่ได้ เขาน้อยได้พบคำตอบนี้แล้วนะโตบาปนี่บ่มีแฮงที่จะควบคุมชีวิตของเขาน้อยได้อีกเลย แต่ก่อนซาวปีที่เป็นคริสเตียนนะเขาน้อยบ่เคยเข้าใจเรื่องนี้ โตบาปยังครอบงำอยู่แล้วเขายังเฮ็ดบาปได้เขายังอ่อนต่อบาปบาปมันเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องได้เฮ็ดที่ไอ้สั่งเป็นอ่านโรมบทที่เจ็ดบอกเมื่อข้าพเจ้าอยากเฮ็ดดี ก็ซับเฮ็ดบาปแทน เมื่อข้าพเจ้าอยากเฮ็ดดีก็เฮ็ดเฮ็ดดีบ่ได้ แต่ว่าการที่ข้าพเจ้าเฮ็ดบาปนะบ่แม่นข้าพเจ้าเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าไผ โตบาปเป็นคนเฮ็ดเข้าใจแล้วเนาะ
แสดงว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนที่ค้นพบ
อาจารย์เปาโลเป็นคนที่ค้นพบก่อนหมู่
เอ่อ
เสื้อบอกคริสเตียนสมัยนั้นนะมีหลายคริสตจักร ต่อสู้เป็นคือกัน
พระเอ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดให้อาจารย์เปาโลได้เห็น
แม่นแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดให้อาจารย์เปาโลได้เห็น เข้าใจเนาะโอเค ขั้นไปนี่สิขาสิพลาดตัวนี้นะสิบ่ได้เกิดมา <laughs> ตายแล้วแล้วเลยนะโอเคจะฟ้าไปก็สิจบ อันนั้นเขาเข้าใจเนาะว่าทุกคนเขาตายแล้ว <laughs> เข้าใจเนาะว่าตายแล้ว
เอ่อ
แม่นบ่เอเมน
ยังฟูขืนมาเนาะ
โอเคตายนี่ตายทางความ
ความเชื่อ
ความเสื่อโดยเขาตายทางความเสื่อเพราะว่าเขาตาบ่เห็นพระเยซูบอกว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนพระเยซูตายแล้วเอาเขาไปตายกับพระองค์แล้วรวมเขาในพระองค์แล้วเขาตายแล้ว เอาคนละสิถามเด้อเวลาที่อาดัมเฮ็ดบาปอาดัมกินหมากไม้เฮาอยู่ไส
เขาก็อยู่หันแล้ว That's why we
เฮาอยู่ในอาดัมได้
<laughs> we come from
ดี เอ็น เอ เฮา อยู่ในอาดัมเห็นบ่อาดัมซุมื้อนี้เกิดลูกเกิดหลานเกิดเลนเกิดหลานเฮาเป็นไผนี่เฮาก็มาจากไผ
อาดัม
อาดัม yes ตอนอาดัมจับหมากไม้มากินบ่เชื่อฟังพระเจ้านะเฮาอยู่ในโตเรา เป็น ดี เอ็น เอ เป็นเซลล์ของเรามีส่วนหนึ่ง โดยแล้วปัจจุบันนี้บอกเซลล์ของเราปั่นให้ลูกลูกปั่นให้หลานเหลนเหลินออกมาเป็นจีนเป็นเจ๊กเป็นเวียดเป็นเอ่ออเมริกาเป็นไปเลยเป็นลาวเป็นไทยเป็นว่ามาจากอาดัมเบิด โดยเฮาอยู่ในอาดัมตอนอาดัมเฮ็ดบาปบัดนี้เวลาพระเยซูตายพระเยซูจบชีวิตของอาดัมเฮาก็อยู่ในพระเยซู นี่คือวิธีแก้ อาดัมเฮ็ดบาปเฮาอยู่ในอาดัมพระเยซูเฮ็ดดีเป็นคนชอบธรรมแล้วพระเยซูตายนะพระเยซูเอาเฮานั้นไปตายกับพระองค์จบชีวิตเฮาเลย อันนี้คือการประหารตัวเก่าเฮาเพื่อเพื่อไปซิซอกเฮาบ่เห็นเพื่อโตบาปซอกเฮาบ่เห็น ดีบ่ ขอบคุณพระเจ้าบ่
Amen.
ถ้าอยากเห็นโตเก่าตายให้เชื่อซุมื้อ เดือนนี้จะตายแล้วเด้อสั่งนี้จะตายแล้วจันสมรจะตายแล้วบอกซุมื้อ บอกซุมื้อแล้วบอกพระเจ้าพร้อมหนึ่งบอกเฮาบอกตัวเอง ตายได้วิธีใดบอกตัวเอง สองบอกพระเจ้า every day ทุกมื้อ จะตายแล้วเด้ออ่อนตาจะตายแล้วตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว บ่มีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองอีกแล้วตายแล้ว ให้นั่งเมื่อบ้านแล้วมานั่งคิดมานั่งบอกตัวเองทำใจซะ ตายแล้วเด้ ผู้ใดตายแล้ว ตัวเก่าเฮานี่นะเฮาบ่มีชีวิตอยู่แล้วสมมุตินี้มันเป็นเงาเป็นของปลอม
คันเอ่อ
อันนี้บ่เป็นความจริงนะนี่เฮากำลังอยู่ในอยู่ในความปลอม พระเจ้าบอกว่าทุกคนที่ย่างอยู่นะสมมุตินี้นะตายแล้วสำหรับพระเจ้าวิญญาณเฮาตาย
เพื่อเขาจะได้เกิดผลให้กับพระเจ้า
เพื่อเขาจะได้เกิดผลเออจังหน่อยเสียอ่านต่ออย่าฟ้าปิดโอเค
ให้กับพระเจ้า
โอเคหนึ่งบอกตัวเองว่าตายแล้วสองบอกพระเจ้าอันนี้คือการเชื่อด้วยปากหับด้วย
ใจ
หับด้วยใจคันเขาเชื่อด้วยปากหับด้วยใจเขาจะเห็นตัวเก่าเขาตายแท้ แล้วบาปจะซอกหาเขาบ่เห็นสมมตินี่บาปมันมีกำลังเหลือเขาขนาดเลยรถมาตัดหน้าปุ๊บห้องดาปั๊บ บาปมันยังคุมเราได้อยู่เพราะว่าตัวเก่ามันยังมีอยู่เขายังบ่ตาย อาจารย์ผู้นำคริสเตียนหลายคนยังบ่เข้าใจเรื่องนี้ นะอาจารย์เปาโลสมัยนั้นเนี่ยมีคริสเตียนหลายคนผู้นำหลายคนยังบ่เข้าใจโจมตีอาจารย์เปาโลว่าสอนผิดสอนบ่ถูก อันนี้เขาได้เอาจากเอามาจากไสจากพระ จากพระคัมภีร์พวกเขาได้อ่านเห็นแม่นบ่ ยังมีหลายบอนได้ว่าเขาตายแล้วตายแล้วนี่กาลาเทียบทที่สองข้อสามอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าตายแล้วตายกับพระเยซูในเทิงไม้กางเขนแล้วบ่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ใน
เฮา
อยู่ในเฮาสองเอ่ออยู่ในกาลาเทียบทที่สองข้อสามจดไว้เนาะ โอเคเฮาสิมาเบิ่งการเป็นคืนบัดนี้ของขวัญอันที่สองคือกำยานนี่เฮาสิมาเบิ่งบัดนี้นะ หลังจากบทเรียนนี้ผ่านไปแล้วสิ่งที่พวกเราจะทำก็คือว่ากลับไปบ้านบอกตัวเองว่าเฮาตายแล้วแล้วบอกตัวเองบอกพระเจ้าว่าเฮาตายแล้วยังสิบอกพระเจ้าก็บอกตัวเองใหม่แนวใหม่อีกแนวนึงอีก โอเคเรื่องตายนี้ผ่านไปเนาะ มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถไฟ ผู้ใดเคยขี่รถไฟ
บ่เคยเทื่อ
เคยครับ
เคยอยู่เนาะ รถไฟ ประมาณหลายปีก่อนรถไฟนี่มันจะมีมันจะมีสองที่นั่งมันบ่และมีโต๊ะทั้งกลางมันบ่ นั่งได้ประมาณสี่คนเนาะเบื้องละสองเนาะ รถไฟจะนั่งได้เบื้องละสองคนและมีโต๊ะอยู่ทางกลาง แล้ววันนี้มีอเมริกาสามคนนั่งรถไฟมีคนจีนคนหนึ่งนั่งอยู่นำเวลาที่ขี่รถไฟไปยังอีกหลายชั่วโมงสิฮอดบอนเป้าหมาย แล้วปรากฏว่าอเมริกาสามคนเนี่ยบอกว่าเล่นไพ่ปะ มันแก้เซ็งแก้ boring ยังสิขี่รถไปไกลบ่มีแนวเหตุเล่นไพ่เล่นไพ่ขาเวลานะ กระจกไพ่ออกมาสิพากันเล่นแล้ววันนี้มันขาดขาธรรมดาต้องมีสี่ <laughs> ขาดขา บ่เป็นขาขาดเด้ธรรมดาต้องมีสี่คนเล่นไพ่นี่นะบ่ฮู้ว่าไพ่หยังก็ได้กับบ่ฮู้บ่เคยเล่น บัดนี้ คนอเมริกาก็ชวนคนจีนบอกว่าไปเล่นนำพวกข่อยแล้วคนจีนผู้นี้เราบอกว่าขอโทษเด้อข่อยบ่ได้เอามือมานำมือสองมือก็อยู่นี่ คนอเมริกาก็งงบัดนี้เอ้า ว่ามาได้จากไหนมือเจ้าสองมืออย่างเด้มือนี้เป็นของพระเยซูแล้ว บ่แม่นของข่อย เข้าใจบ่นี่ เข้าใจบ่ เราเราเชื่อว่าเราตายแล้วเราเป็นคริสเตียนที่ได้เรียนเรื่องนี้แล้ว เราเชื่อว่าเราตายแล้วเราบ่มีสิทธิ์ในมือของเราอีกต่อไป บ่มีสิทธิ์ในการที่จะเฮ็ดบาปอีก โดย อ่ะหับโทรศัพท์
เทื่อหน้านะบ่ เอ่อ กรุณา เอาเอาโฟนลงก่อน
เอออืม
Silent your phone.
อ่ะกระโดดกูนี้นะหลังจากเพิ่นเลยเนาะ silent phone หมดทุกคน
เอาลงก็ได้อาจารย์ ແລ້ວຂຶ້ນບໍ່ຕາມຂອງໃໝ່ເລີຍ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเว้าหยอกซื่อๆโอเคเอาเว้านำกันเบิดทุกคนเนาะเฮาตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮาตายแล้วบ่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วบอกตัวเองเออจะตายแล้วเด้อ
เออเด้อ
เอเมน
เอเมน
ตายแท้เลยนี่บ่แม่นตายเล่นเด้ตายอีหลีพระคัมภีร์บอกเอเมนเนาะโอเคบัดนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องการเป็นขึ้นมาบัดนี้ให้อ่าพันอ่านต่อไปเลยบทที่หกในเดียวกันและข้อสี่ข้อสี่อ่านข้อสี่เนาะ
ข้อสี่โดยการรับบัพติศมานั้น พวกเฮาจึงได้ถูกฝังไว้กับพระองค์
อืม
และร่วมเข้ากับความตายของพระองค์
อืม
เพื่อว่าด้วยฤทธิอำนาจอันรุ่งเรืองของพระบิดา พระคริสต์ได้ถูกบันดาลให้เป็นคืนมาจากตายฉันใด
อืม
พวกเฮาก็ได้ จะได้ดำรง
หาเดือน
อยู่ในชีวิตใหม่คือกัน
หาไปบอกมีเฮียน
ฉันนั้น
อืมโอเคมีใครได้ได้ฟังเนี่ยเมื่อกี้นี้มีใครได้ได้ฟังหรือว่าสิอ่านใหม่เมื่อพระคริสต์คืนมาจากตายมีอย่างเกิดขึ้นเฮาก็ได้มีชีวิตใหม่ไว้ได้ดำเนินชีวิตใหม่แล้วสมมุตินี้พวกเขามีชีวิตใหม่หรือยังเดือนโตใหม่มีหรือยังจันสมรสังเอ่อเต้อุดัยพันโตใหม่มาหรือยัง
กำลังริบหรี่
ไม่บางส่วน
ไม่บางส่วน
กำลังริบหรี่
เข้าใจความหมายเขาได้บ่เข้าใจคำถามบ่โตใหม่พันนี่อยู่ไสปัจจุบันนี้มีหรือยัง
หากะเฮียนนี่
อุดัยเป็นตัวใหม่หรือยังบ่อยากถามผ่านๆมาเฮาบ่ได้ใส่ตัวเก่าเฮาทำดีเองแต่พระเจ้าต้องการอยากให้เฮานี่นะมีตัวใหม่มีชีวิตใหม่ธรรมชาติใหม่เห็นบ่เมื่อกี้นี้พันอ่านไว้ว่าพระคริสต์ขึ้นมาจากตายเฮาก็ได้มีชีวิตใหม่และดำเนินชีวิตใหม่ด้วยแต่เป็นอย่างซุมื้อนี้คริสเตียนหลายคนยังเว้าขวนยังนินทายังเว้าใส่ยังอิจฉายังเครียดยังซังยังมีใจเก่าบ่มี
หากะเฮียน
ฮอดโต
ตัวใหม่
โตบาปอยู่ในเขาอีก
ยังมีตัวบาปอยู่ในเขาเห็นบ่เพราะว่าเขาบ่ตายคันพันไปบอกไปเว้านำเขาแม่เขาบ่เอ้าจะไปเอามาแต่ไสเห็นบ่เขาบ่เคยได้เรียนนะอันนี้คนอเมริกาเขาเจ้าเห็นแล้วอเมริกาเห็นหลายแล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษอ่านง่ายเข้าใจง่ายแต่ว่าคนเราพวกเขาอ่านเนี่ยพวกเขาบ่บ่บ่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญคันเฮาบ่รู้จักเรื่องตายก็เป็นขึ้นมากับพระเยซูน่ะเฮาสิมีชีวิตที่บ่ครบบ่ครบเลยยังสิขึ้นขึ้นลงลงบ่ไปบ่มาอยู่หั่นบ่มีสันติสุขทุกวันเวลาแล้วก็ธรรมชาติใหม่ตัวใหม่เฮาเนี่ยก็บ่มาบ่มาเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าสมมุตินี้ตัวเก่ามันบังอยู่เฮาต้องตายก่อนต้องยอมตายโอเคเมื่อเฮาเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาแล้วเนาะเฮาก็ได้ขึ้นมากับพระองค์มีชีวิตใหม่โอเคเฮามีชีวิตใหม่กับพระองค์เขาได้อยากให้พวกเขาเปิดทุกคนเปิดนำกันกาลาเตียบทที่สองข้อสามอ่าให้เขาได้จบอีกสิบนาทีได้บ่แล้วก็เฮากินข้าวเนาะเพราะว่าปรากฏว่ามื้อนี้กินข้าวกันตอนสิบสองโมงสองโมงบ่